นี่มารีวิวห้องครัวใหม่ อ่า รีโนเวทใหม่หมดเลย นิว เห็นไหม ทำใหม่หมดเลย อืม ก็ยังชั่วหน่อย <laughs> มันสำคัญที่สุดก็คือ เอ่อ ห้องครัวน่ะ สำคัญที่สุด สำหรับตัวเองอะเนาะ เพราะว่า <laughs> ชอบห้องครัวที่กระทัดรัดเนาะ ไม่ต้องใหญ่เวอร์ <laughs> พอดีพอดีอะไรเงี้ย อืม เอาแบบที่แบบว่าพ่อเป็นคนที่ ไม่ค่อยทำกับข้าวมั้ง <laughs> ก็เลยชอบห้องครัวที่มันกระทัดรัดที่มันแบบ มีทุกอย่างก็จริงแต่ว่ามันแบบ เอ่อ มี มีทุกอย่างแต่ว่ากระทัดรัดน่ะ เออ ไม่ใช่ใหญ่โตมโหฬารอะไรเงี้ย <laughs> นี่ นี่ก็ มี ตู้ แต่ไม่มีอะไร ใหม่หมดเลย นิว นิว นี่เพิ่งเสร็จ ชอบจัง หมดไปเยอะเหมือนกัน <laughs> อืม หมดกับบ้านหลังนี้ไปเยอะเหมือนกัน หลังนิดเดียวแต่ว่าหมดเยอะมาก เพราะว่าซื้อใหม่หมดเลย เออ รีโนเวทใหม่หมดเลย ทำใหม่หมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง อืม มีทั้งช่างไฟ ช่างน้ำ ช่าง เอ่อ รื้อ รื้อของเก่าเนาะ ห้องครัว เอ่อ ประกอบห้องครัวใหม่ เอ่อ ทำห้องนอนใหม่ เออ แล้วก็ ทำห้องรับแขกใหม่ ห้อง ห้องกินข้าว โต๊ะกินข้าวใหม่ แล้วก็ทำกระทั่ง เอ่อ ทาสีใหม่หมดเลย หมดทั้งบ้าน หมดทั้งหลัง แล้วก็ทำ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ เอ่อ ปูกระเบื้องห้องครัวใหม่ อ่า ห้องครัวใหม่ แล้วก็ห้องน้ำใหม่ด้วย อืม เอาเริ่มเบื่อเพลงแล้ว <laughs> ฟังไปฟังมาก็เริ่มเบื่อ นี่ชอบอย่างเงี้ยกระทัดรัดเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยทำกับข้าวไง อืมแต่ก็ต้องทำบ้างอะเนาะอืมมันก็ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างแหละแต่ว่ามันกระทัดรัดไง เออไม่ต้องแบบมโหฬารเพราะว่า คือกระทัดรัดคือมีทุกอย่างอะเออคือเหมือนแบบ ทำให้มันอ่า จากที่ใหญ่ๆก็ทำให้มันเล็กลงได้คือขยาย ได้หดได้อะไรเงี้ยแต่คือมีทุกอย่างเหมือนกันหมด อืมกับห้องครัวเหมือนอื่นๆทั่วไปนั่นแหละ อืมนั่นแหละ อืม very happy โอเคแค่นี้ก่อนนะ ไปจัดบ้านก่อน